สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีไอเทมเจ๋งๆมาแนะนำกัน ใครที่กำลังมองหาพัดลม ไม่สิ ต้องเรียกว่าเครื่องเป่าลมแรงๆ ใช้งานง่าย พกพาสะดวก บอกเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ กับ Gale Force S พัดลมเทอร์โบมินิรุ่นใหม่ ที่แรงทะลุทุกขีดจำกัด มาดูกันว่ามันเจ๋งแค่ไหน สิ่งที่ทำให้ Gale Force S โดดเด่น คือความเร็วรอบมอเตอร์ ที่สูงถึง หนึ่งแสนสามหมื่น รอบต่อนาที ให้ลมแรงสุดๆที่ ห้าสิบสอง เมตรต่อวินาที นี่ไม่ใช่แค่พัดลมแล้ว เรียกว่าเครื่องเป่าลมพลังสูงเลยดีกว่า จะใช้เป่ารถให้แห้งหลังจากที่ล้างก็ง่าย เป่าฝุ่นจากพวกอุปกรณ์ก็สะดวก หรือจะพกไปแคมป์เพื่อก่อกองไฟ รวมถึงเป่าผมและสิ่งของให้แห้งในเวลาอันสั้น ก็ไม่ใช่เรื่องยากเลย มอเตอร์เป็นแบบ brushless ซึ่งมีข้อดีทั้งทนทานและประหยัดพลังงาน ใบพัดก็มีถึง สิบสาม ใบพัด ซึ่งจะทำจากสแตนเลสทั้งชิ้น ทำให้ลมแรงและสม่ำเสมอ ตัวเครื่องขนาดเล็กน้ำหนักแค่ สี่ร้อยสามสิบสาม กรัมเท่านั้นเอง ถือว่าพกพาง่ายมากเลยนะ ใส่กระเป๋าที่สะดวกสุดๆ ใช้งานต่อเนื่องได้ สิบถึงสิบห้า นาทีต่อครั้งกันเลยทีเดียว อาจจะดูน้อยเพราะว่าเจ้าพัดลมนี้ปล่อยพลังแรงสูงออกมาจึงทำให้กินไฟมากเป็นธรรมดา อีกเรื่องที่ผมชอบใน Gale Force S คือตัววัสดุทำจากพลาสติกคุณภาพสูง ระบายความร้อนได้ดี ใช้แล้วไม่ร้อนมือเลย และที่สำคัญคือมันเหมาะกับทั้งงานในบ้าน และกิจกรรมกลางแจ้ง จะทำความสะอาดมุมเล็กๆ เป่าอุปกรณ์ไอที ดูดฝุ่นบ้างเล็กน้อย หรือจะพกไปไหนมาไหนก็บอกเลยว่าคุ้มค่าและคุ้มราคา ใครที่กำลังมองหาเครื่องเป่าลมพลังแรงสูงอยู่ ลองเปิดใจให้ Gale Force S ดูนะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะ